สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูรุ่งนะครับ ในรายวิชาศิลปศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้นะครับครูรุ่งจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะพื้นบ้าน เด็กๆต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าศิลปะพื้นบ้านของเราเป็นแบบไหน อะไรคือศิลปะพื้นบ้าน ศิลปะนะครับจะแยกออกมาเป็นแขนงต่างๆนะครับ จะเป็นงานจิตรกรรม ประติมากรรม แล้วก็สถาปัตยกรรม ทั้งหมดจะรวมขึ้นมาเป็นศิลปะนะครับ และจะแยกแขนงต่างๆออกไปเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณี หรือวัฒนธรรมต่างๆนะครับ ศิลปะพื้นบ้านเป็นลักษณะของงานที่สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ โดยอาจจะดัดแปลงปรับปรุงขึ้นมาใช้ ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ อย่างเช่น ไปจับปลา ก็อาจจะมีการสร้างสิ่งขึ้นมาหนึ่งเพื่อไว้ใส่ปลานะครับ อาจจะเป็นข้อง ด้วยวิธีการจักสานหรือถักทอเป็นผ้าที่จะใส่อะไรต่างๆนะครับ ดังนั้นนะครับ ศิลปะพื้นบ้านจะเป็นการถ่ายทอดความรู้ วิธีการจากรุ่นสู่รุ่น จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกนะครับ โดยใช้องค์ความรู้ปรับปรุงและสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา เพื่อประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวัน ลักษณะงานของศิลปะพื้นบ้านนะครับ จะเป็นของแต่ละท้องถิ่น แต่ละท้องถิ่นอาจจะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศ หรือสภาพภูมิประเทศนะครับ อย่างเช่นภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ของเรานะครับ โดยลักษณะของศิลปะพื้นบ้านเนี่ยจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ แต่จะอิงเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อศาสนา วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะครับ ดังนั้นศิลปะพื้นบ้านจะเกี่ยวพันกับขนบธรรมเนียมประเพณีในการใช้ชีวิตต่างๆของบุคคลในท้องถิ่นต่างๆนะครับ ดังนั้นถ้าเปรียบเทียบหรือเรียกง่ายๆนะครับ ศิลปะพื้นบ้านจะเกี่ยวพันกับงานหัตถกรรม งานหัตถกรรมก็คืองานที่ทำมือขึ้นมา ดังนั้นศิลปะที่เป็นการทำมือขึ้นมาอาจจะมีหลายรูปแบบนะครับ อาจมีทั้งการวาด การถักทอจักสาน การแกะสลัก การปั้น การหล่อ มีหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆนะครับ ไปเรียนรู้ว่าศิลปะพื้นบ้านหรือหัตถกรรมจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปเรียนรู้กันเลยนะครับ การจักสาน การจักสานนะครับ เป็นการใช้วัสดุธรรมชาตินะครับ ขึ้นมาขัด หรือ มาสานกันให้เป็นลวดลายอย่างง่ายๆนะครับ เพื่อใช้อำนวยความสะดวก ในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นนะครับ อาจจะใช้ใบไม้เถาวัลย์มาสร้างสรรค์งานนะครับ บางทีอาจจะใช้ไม้ไผ่นะครับ มาจากเป็นเส้นแล้วก็สานเป็นรูปทรงต่างๆ เพื่อเอาไว้เป็นอุปกรณ์ใช้สอยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ดังภาพเด็กๆจะเห็นนะครับว่าเป็นการสานไม้ไผ่ที่เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่น คลาด สุ่ม ข้อง ไซ จาด กระบุง ตะกร้า หมวก ดังภาพเด็กๆที่เห็นเนี่ยจะเป็นการสานขึ้นมาเพื่อใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าใบไม้ที่มาสานก็จะเป็นพวก ใบทางมะพร้าวนะครับ อาจจะสานเป็นฉลอมตะกร้าเพื่อใส่ผลไม้นะครับ หรือทำเป็นถาดนะครับ การทอ การทอจะผูกพันกับคนไทยมาเป็นเวลาช้านานนะครับ ด้วยการทอผ้าหรือเสื้อผ้าที่จะใส่นะครับ อาจจะเป็นสบาย เป็นผ้าถุง เป็นเสื้อ อาจจะทอมาจากผ้าไหม ผ้าฝ้ายนะครับ ดังภาพนะครับ จะเป็นการ ลักษณะของการทอผ้า แล้วก็การถักทอผ้าให้เป็นลวดลายต่างๆนะครับ การปั้นรูปและลายปั้นนะครับ ลักษณะสองอย่างนี้จะเป็นลักษณะของการปั้น ซึ่งจะเป็นงานประติมากรรมนะครับ และจะมีการผสมผสานกันระหว่างการปั้นและการแกะลายนะครับ ดังภาพนะครับจะเป็นลักษณะของการปั้นหุ่น แล้วก็แกะสลักลายบนงานปั้นนะครับ การปั้นและเครื่องปั้นดินเผานะครับ เป็นลักษณะของงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมาในการสร้างอาจจะเป็นเป็นการสร้างเพื่อวัตถุประสงค์ในการใช้สอยนะครับ อาจจะปั้นเป็นหม้อหรือเป็นภาชนะอื่นเพื่อใส่อาหารนะครับ โดยทำมาจากดินแล้วก็เข้าไปสู่ในการเผานะครับ ด้วยวิธีการ ปั้นจากดินนะครับ แล้วก็ไปผึ่งให้แห้งนะครับ ในที่ร่มนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เข้าเตาเผาอบด้วยความร้อนสูงนะครับ เพื่อจะได้เป็นภาชนะออกมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศิลปะ พื้นบ้านของแต่ละท้องถิ่นนะครับ บางท้องถิ่นอาจจะมีลักษณะของการปั้น บางท้องถิ่นอาจจะไม่มีนะครับ เนื่องจากขึ้นอยู่กับวัสดุในท้องถิ่นอาจจะไม่มี ลักษณะของงานปั้นเครื่องปั้นดินเผานะครับ อย่างเช่น อาจจะมีอย่างภาคกลางเนี่ยก็จะเห็นเด่นชัดก็คือเกาะเกร็ดนะครับ แล้วก็ทางภาคอีสานก็คือจะเป็นลักษณะของการปั้นเมื่อสมัยก่อนอย่างเช่น แถวบ้านเชียงอะไรเงี้ยครับ มีการปั้นเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็สร้างลวดลายขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นนะครับ การวาดเขียนหรืองานจิตรกรรมนะครับ จะเป็นลักษณะของการวาดภาพส่วนใหญ่นะครับ งานจิตรกรรมที่วาดในวัดหรือในโบสถ์ที่วัด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของเอ่องานลักษณะของการวิถีของชาวบ้านนะครับ การชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน เกี่ยวกับศาสนานะครับ พุทธประวัติต่างๆของพระพุทธเจ้า แล้วก็ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องเล่านิทานหรือจินตนาการของผู้สร้างผลงานที่จะถ่ายทอดเขียนลงบนฝาผนังนะครับ การหล่อหรือการทำเครื่องโลหะนะครับ วิธีการก็จะเป็นการเอาโลหะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเหล็ก ดีบุก ทอง ทองแดง นาค เอาโลหะเหล่านี้นะครับ มาหลอมให้จนเหลว แล้วเทลงบนบล็อก เพื่อให้เกิดลวดลายหรือรูปแบบของ งานชิ้นนั้นออกมานะครับ อาจจะเป็นการหล่อเครื่องประดับ หล่อภาชนะในการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ จากนั้นอาจจะสร้างลวดลายของภาชนะเหล่านั้นด้วยการแกะสลักหรือการตีลาย ตอกลาย ดุลลายนะครับ ส่วนใหญ่ลักษณะงานนี้ ฝีมือก็จะอยู่ทางแถวภาคเหนือนะครับ แต่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยก็จะมีช่างฝีมือเหล่านี้ อยู่ทั่วไปนะครับ งานเบ็ดเตล็ด งานเบ็ดเตล็ดตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะของงานที่อาจจะการจัดหมวดหมู่ที่ครูพูดมาเมื่อกี้ยากนิดนึงนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ การจัดดอกไม้นะครับ การร้อยมาลัย การแทงหยวก เครื่องดนตรี และอาจจะรวมไปถึงยานพาหนะนะครับ เช่นเกวียนนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นลักษณะของศิลปะพื้นบ้านเหมือนกัน แต่ว่า ในการจัดแยกประเภทหรือหมวดหมู่ออกอาจจะ แยกยากนิดนึง นะครับ ก็จัดไปอยู่ในหมวดของ เบ็ดเตล็ดนะครับ ดังภาพเด็กๆที่เห็นมาทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของศิลปะพื้นบ้านแขนงต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับครูลุงจะพาเด็กๆเนี่ยไปเรียนรู้ว่าแต่ละภาคของประเทศไทยเราเนี่ย มีศิลปะพื้นบ้านที่แตกต่างกันแต่ละท้องถิ่น เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ ตัวอย่างลักษณะของงานที่เราเห็น ครูจะยกตัวอย่างงานออกมาให้เด็กๆเห็น แค่บางส่วนนะครับ อาจจะไม่เยอะ ถ้าเด็กๆสนใจก็เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้เพิ่มเติมในอนาคตนะครับ ตัวอย่างลักษณะของ ศิลปะพื้นบ้านทางภาคเหนือนะครับ ตัวอย่างเช่น ตุง ตุงเนี่ยเป็นการถักทอ จากผ้าหรือกระดาษ ครับทำเป็นลวดลาย ตุงนะครับเป็นเครื่องใช้ที่ประกอบในพิธีกรรมทางศาสนาหรือความเชื่อนะครับ วัสดุที่นำมาใช้ในการสร้างตุงนะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นผ้าเป็นกระดาษ เป็นเงิน หรือกระทั่งใบลานนะครับ ในการสร้างตุงนะครับ อย่างที่ครูพูดมาแล้วคือใช้เพื่อประกอบในพิธีกรรมหรือทางศาสนา ความเชื่อต่างๆของคนเหนือนะครับ แต่ตุงก็อาจจะมีที่ภาคอีสานก็มีนะครับ โดยลักษณะของตุงจะเป็นการ สร้างเป็นลายนะครับ อาจจะเป็นผ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สร้างให้ห้อยลงมานะครับ ดังภาพครับ นี่คือลักษณะของตุงนะครับ ซึ่งลักษณะของตุงเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ทางภาคเหนือนะครับ ซึ่งอีสานก็จะมีแค่ บางจังหวัดนะครับ หรือบางท้องถิ่นนะครับ การทำโคมลอย การทำโคมลอยเนี่ยจะสร้างหรือทำกัน ในเทศกาลหรืองานอย่างยี่เป็ง หรืองานยี่เป็งเนี่ยเป็นลักษณะของการลอยโคมนะครับ เด็กๆอาจจะเคยเห็นภาพนะครับ ดังภาพตรงนี้ครับ เป็นลักษณะของงานยี่เป็งนะครับ หรือบางทีอาจจะใช้ ลอยในช่วงลอยกระทงอย่างที่เด็กๆเห็นกันก็มีนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตัวอย่างที่ครูจะยกมานะครับ อย่างเช่น ผ้าไหมแพรวาของชาวภูไทยนะครับ ลักษณะของผ้าไหมเนี่ย เด็กๆดูภาพนะครับ ลักษณะของผ้าไหมเนี่ยจะเป็นลักษณะของ ลวดลายที่โดดเด่นนะครับ มีสีสันมันวาวนะครับ จะเป็นลักษณะของ ท้องถิ่นนะครับ หรือลวดลายเฉพาะท้องถิ่น ตรงนี้ก็เป็นศิลปะพื้นบ้านที่น่าอนุรักษ์ไว้มากเลยนะครับ เครื่องดนตรีของภาคอีสานเนี่ย ก็เป็นศิลปะพื้นบ้านเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะของ เอ่อการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ มีในท้องถิ่นมาสร้างเป็นเครื่องดนตรีอย่างง่ายๆนะครับ เพื่อเล่นให้มีเกิดความสนุกสนานนะครับ ดังนั้น จังหวะที่เร็วสนุกสนานรื่นเริงนะครับ ตัวอย่างเครื่องดนตรีของฝั่งภาคอีสานก็ดูที่ภาพได้เลยนะครับเด็กๆ และ ลักษณะของศิลปะพื้นบ้านอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับประเพณีหรือความเชื่อก็อย่างเช่นนะครับผีตาโขนที่จังหวัดเลยนะครับ จะเป็นลักษณะของการวาดลวดลายลงบนภาชนะแล้วมาทำสวมใส่ให้เป็นหัวโขนหรือผีตาโขนนะครับ ลวดลายจะมีสีสันงดงามนะครับ ดังภาพนะครับ แบบหนึ่งก็คือ การแห่เทียนนะครับ การแห่เทียนจะเป็นการสร้างลวดลาย หรือพิมพ์ลาย ลงบนเทียนเพื่อแห่ เกี่ยวกับงานศาสนานะครับ งานแห่เทียนที่ โดดเด่นหรือโด่งดังก็ ที่จังหวัด อุบลราชธานีนะครับ ภาคใต้นะครับ ภาคใต้เนี่ยศิลปะพื้นบ้านภาคใต้ที่ครูจะยกมาให้ดูตัวอย่างก็อย่างเช่น งานบาติก งานบาติกเนี่ยจะเป็น ลักษณะของการเขียน ลวดลายด้วยเทียนนะครับ ก็ลงสีบนผ้านะครับ ให้เกิดเป็นลวดลายต่างๆ แล้วก็อาจจะไปย้อมนะครับในส่วนต่างๆ เพื่อ ส่วนไหนที่เราต้องการให้สีติดเราก็ไปย้อมหรือระบายสีก็ได้นะครับ งานบาติกนะครับ อาจจะ สร้างมาเป็นเสื้อผ้าเป็นเครื่องใช้ต่างๆนะครับ จะมีสีสันที่สวยงามนะครับ เอ่อแล้วก็ภาคใต้เนี่ยมีศิลปะ พื้นบ้านหลากหลายนะครับ ตัวอย่างเช่น นะครับว่าววงเดือนเด็กๆดูภาพนะครับ ว่าววงเดือนเนี่ย ซึ่ง ทั่วประเทศของเราเนี่ย จะมีการเล่นว่าวกันนะครับ แต่ ลักษณะของว่าววงเดือนเนี่ย จะเน้นลวดลายสีสันความสวยงามบนตัวว่าวมากกว่าครับ ทำให้ ทำให้ตัวว่าวเนี่ยมีเอกลักษณ์ โดดเด่นน่าสนใจนะครับ นอกจากนี้นะครับ ภาคใต้ยังมีศิลปะวัฒนธรรมที่น่าสนใจ เยอะนะครับ อย่างเช่น โนรา หรือการรำโนรา หนังตะลุงนะครับ หรือหนังใหญ่ เป็นการเชิด ให้แสงสะท้อนเงาให้เป็นภาพออกมานะครับ ซึ่งเป็นศิลปะพื้นบ้านเพื่อความบันเทิงของท้องถิ่นนะครับ เรือกอและ เรือกอและเนี่ยจะมีสีสันที่สวยงาม ในการวาดและลงลวดลายของเรือกอและเนี่ยชาวบ้านอาจจะมีความเชื่อว่าถ้าเรือสวยนะครับ การหาปลาของเขาก็จะ ได้ปลาที่มากมายนะครับ ดังนั้นศิลปะของการวาดหรือลงสีเรือกอและเนี่ยจะมีสีสันที่สดใสและสวยงามมากนะครับ สุดท้ายภาคกลางของเราภาคกลางเนี่ยก็จะมี ศิลปะพื้นบ้านที่โดดเด่นหลายๆสาขานะครับ เครื่องปั้นดินเผานะครับ ก็จะมีอย่างเช่น ที่เกาะเกร็ดนะครับ เด็กๆอาจจะไปเที่ยวกันบ้าง อาจจะเห็นวิถีชีวิตในการ ปั้น ของชาวบ้านนะครับ เครื่องเบญจรงค์เครื่องเบญจรงค์เนี่ย ที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็อยู่ที่สมุทรสาครนะครับ เครื่องเบญจรงค์เนี่ยจะเป็นลักษณะของ เครื่องปั้นดินเผา แล้วก็อาจจะสร้างมาเป็นถ้วยชามของเราเนี่ย แต่ว่าการลงสีของเขาเนี่ยจะมีความสวยงามละเอียดนะครับ สีเบญจรงค์ก็คือลักษณะคือห้าสีนะครับ อาจจะใช้สีมากกว่าห้าสี ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยอาจจะใช้ตั้งแต่สามสีถึงแปดสีนะครับ แล้วก็ใช้น้ำทองนะครับ ในการตัดเส้นทำให้ ผลงานหรือเครื่องเบญจรงค์ตรงนี้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เด็กๆเห็นภาพไหมครับ เครื่องเบญจรงค์ของเราสวยงามมากนะครับ โด่งดังทั่วโลกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ภาคกลางยังมี การทำโอ่งมังกรเห็นไหมครับ ดังตัวอย่างภาพ โอ่งมังกรขึ้นชื่อนะครับ คือที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นการปั้นโอ่ง แล้วก็ทำลวดลายของโอ่งเป็นลายมังกรนะครับ จะโด่งดังและมีชื่อเสียงมากนะครับ การทำหัวโขนนะครับ การทำหุ่นกระบอกนะครับ ที่ครูพูดมาทั้งหมดนี้นะครับ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของศิลปะพื้นบ้านของแต่ละท้องถิ่นนะครับ ที่มีความแตกต่างกัน ยังไม่รวมเกี่ยวกับการละเล่น อาหารการกิน ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ของแต่ละท้องถิ่นนะครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้แล้วว่าศิลปะท้องถิ่นของเรา หรือศิลปะพื้นบ้านของแต่ละท้องถิ่นมีความแตกต่างกันนะครับ ดังนั้นพูดง่ายๆนะครับ ก็คือศิลปะพื้นบ้านของเราเนี่ย เป็นการถ่ายทอดความรู้ วิธีการ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ และก็ จะมีความเกี่ยวพันโดยใช้ ในการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละท้องถิ่นนะครับ เพื่อประโยชน์ใช้สอย นะครับ ซึ่งก็ยังเกี่ยวพันไปถึงลักษณะของ ความเชื่อศาสนาพิธีกรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะครับ ดังนั้นศิลปะพื้นบ้านนะครับ จะมีหลากหลายนะครับ เด็กๆก็สามารถที่จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ว่าท้องถิ่นของเด็กๆ มีอะไรที่โดดเด่นและน่าสนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ ครูลุงให้ความรู้ลักษณะของศิลปะพื้นบ้าน นะครับ เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง เด็กๆสนใจเด็กๆไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วลองดูว่า ท้องถิ่นของเด็กๆมีอะไรน่าสนใจ และอะไรที่โดดเด่น ในท้องถิ่นของตนเอง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ